กดเองฮะ แล้วก็ถ่ายเองช่อง Thai Piano Story ครับผมสวัสดีฮะ เช้าวันที่สดใสนะฮะ เสียงฝนอย่างแรง <laughs> อ่ะพอดีไม่ได้ลงคลิปพอดีกลัวทุกคนอาจจะลืมว่ามีเพจนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆเจ้าตัวนะฮะ ตัวผมเองก็ลืมนะฮะว่าผมเนี่ยมีเพจนี้อยู่ด้วยนะ ก็พอดีเข้าไปอ่านแชทน้องคนหนึ่งเขียนมาว่าพี่คะหนูเล่นเปียโนได้แล้วหนูเล่นบรรเลงได้แล้วด้วยนะ โอ้โหก็เลยแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะยังไงต่อวะ น้องก็เลยบอกว่าคราวนี้หนูอยากจะเล่นเป็นดนตรีไทยดนตรีไทยก็แบบดนตรีไทยยังไงเหรอดนตรีไทยยังไงโบโบแบบโบโบเนี่ยเหรอเขาบอกไม่ใช่เขาอยากเล่นแบบอ๋อเจ้าเล่นแบบเตรงเตรงแบบเตรงเตรงเลย ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาพอคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวน้องนะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่ยังยังไม่ทราบด้วยนะเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะพร้อมกับใครพร้อมกับน้องไงเออ <laughs> ลืมเลยพูดอะไรต่อวะอ่ะกับคนที่เริ่มต้นแล้วก็ไปเรียนเรื่องของคอร์ดเรื่องของ เรื่องของการคิดเมโลดี้นะครับผมซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นไอเดียไอเดียหนึ่งในการคิดเมโลดี้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่บรรเลงได้เลยนะครับพิมพ์ได้แล้วอะไรนะครับผมและอยากเล่นเป็นดนตรีไทยนะครับผมผมอยาก ลองให้เล่นสเกลสเกลหนึ่งดูนะครับผม ชื่อว่าสเกล Major Pentatonic ครับสเกล Major Pentatonic เจ๋งไงมันเจ๋งไงวะพอน้องพูดเรื่องดนตรีไทยปุ๊บสิ่งที่ดีดมาแรกเลยก็คือ Major Penta เฮ้ยหรือว่ามีอันอื่นที่มันทำได้วะถ้ามีอันอื่นทำได้บอกผมหน่อยนะเออผมเผื่อผมนึกไม่ถึงสเกล Major Penta ก็สเกลสเกลหนึ่งที่ให้บรรยากาศเหมือนดนตรีไทยเลยปกติ C major scale ใช่ไหมที่เราเล่นจะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโดใช่ไหมคราวนี้สูตรของ Major Penta เนี่ยมันตัดโน้ตตัวที่สี่กับโน้ตตัวที่เจ็ดออกโดเรมีฟาซอลลาตัวฟาคือตัวที่สี่ตัวทีคือตัวที่เจ็ดคราวนี้สเกลเนี้ยมันก็จะมีโดเรมีข้ามฟาไปเลยโดเรมีซอลลา เพนโดเรมีซอลลาโดตัดตัวที่สี่กับตัวที่เจ็ดออกมันจะให้บรรยากาศแบบไหนลองดูเอา major scale ก่อน major scale นะเต็มเลยไม่ตัด ได้ยินไหมฝนตกอย่างแรง อ่าคราวนี้เราไป major pentatonic กัน ง้อ เตรงเตรงคราวนี้คนที่บรรเลงได้หรือคนที่กำลังคิดเมโลดี้นะเราคิดตามพร้อมกัน ปกติเราใช้โน้ตทุกตัวเลยใช่ไหมจะลอง improvise เพลงบรรเลงสั้นๆแล้วกันนะโดยใช้สูตรคอร์ดหนึ่งหกสี่ห้า C A minor F G นะสูตรเดียวกันกับทุกคลิปอะแล้วคลิปต่อไปผมก็จะใช้สูตรนี้แหละ <laughs> มันคิดง่ายไงเออเริ่มต้นคิดง่ายผมไปเจอบางคลิปเขาแบบว่าผมจะยกตัวอย่าง E flat เฮ้ย งงเลย E flat มีแล้วว่าเป็น C ก่อนแล้วกันนะไม่ติดไม่ติดสีดำเลยอ่าจะลองลองบรรเลงนะลองบรรเลง major ไม่ penta อย่าถามว่าเพลงอะไรเพิ่งมั่วเมื่อกี้ ฟ้าร้องแรงมากก็อันแรกเป็น major อันหลังเป็น major pentatonic เออ แล้วหน้าตีอย่างนี้ใช่ไหม เราลองเลียนแบบเขาดูดีกว่า เขาตีอย่างนี้เราเราลองกรอแบบเขามั่งพอพอดีนึกออกพอดีนึกออกก็เลยพูด อ่า เราลองใส่แบบเนี้ยลงไปในเพลงด้วยดีไหมไปเลยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับคนที่เริ่มต้นก็ลองไปปรับใช้ในการคิดเมโลดี้ดูนะฮะถ้าปกติถ้าเล่นทั่วไปก็ major ทั่วไปนะครับผมถ้าอยากถ้าลองเป็นดนตรีไทยก็ลอง major pentatonic ดูนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมเฮ้ยน้องทำให้แล้วดูด้วยกดไลค์ด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้ ประโยชน์กันนะฮะผมฝึกซ้อมมาเยอะด้วยนะฮะเวลาเล่นเปียโนจะได้สนุกสนุกมันจะไม่สนุกตอนฝึกซ้อมมันจะสนุกตอนที่เล่นได้แล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายฮะกดเองถ่ายเองคราวนี้กดเองปิดเองครับผมขอบคุณมากครับเจอกันคราวหน้า